สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้ ไม่ได้เอาซิ่นมาให้ชมนะคะ เป็น ย่ามค่ะ ย่ามงาน ย่ามใบเล็กๆนี่ค่ะ เป็นงานผ้าหมักโคลนนะคะ เนื้อนุ่มๆใส่สบายเล็กๆ จะสะพายก็ได้หรือว่าใช้คล้องแขนก็ได้นะคะ ปกติย่ามมาเราที่นกเคยมาให้ชมบ่อยๆ ก็จะเป็นย่ามจกนะคะ อันนี้เป็นงานจกมือ เป็นงานจกไหม อันนี้จกไหม อันนี้จกฝ้าย เดี๋ยวอันนี้สีเขียวมะกอกค่ะ เขียวอ่อนๆ เขียวพาสเทลนะคะ ความยาวของย่ามแบบนี้ก็คือ9คูณ9คือกว้าง 9 ยาว 9 แล้ววัดทบสายนะคะ ตั้งแต่ปากเนี้ย ปากย่ามจนถึงเนี้ยประมาณ 18-19 นิ้วค่ะ ก็จะสะพายพอดีแล้วก็จะมีด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นกระเป๋าเล็กแล้วด้านในก็จะมีซิป แล้วก็จะมีกระเป๋า ให้ด้านในอย่างนี้ค่ะ มีกระเป๋าให้นี่นะคะ อันนี้เป็นจกไหมลายบัวไหลหมู่นะคะ ซึ่งสวยมากขอบอกเนี่ยเห็นไหมคะสวยจริงๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสีเปลือกมังคุดค่ะ เป็นลายบัวไหลหมู่เหมือนกันนะคะ เป็นงานฝ้ายค่ะเห็นไหมคะ ใส่เข้าไปเป็นงานจกมือค่ะ สวยๆแบบนี้ มาดูที่นกเอามาให้ชมวันนี้นะคะ เป็น หมักโคลนค่ะ เนื้อนุ่มมีมาใบเล็กๆนี่ค่ะ สามารถคล้องแขนได้แบบนี้ค่ะ คล้องแขนได้ เนี่ยค่ะ หรือว่าจะสะพาย ก็จะสะพายพอดีแบบนี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่เอวพอดีแล้วก็สายเนี่ยค่ะ ขนาดของย่ามก็คือ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น9นิ้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนกวัดให้ดูเลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณ9นิ้ว9นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนความสูงก็จะเป็น8นิ้วเนี่ยค่ะ วัดจากปากย่ามก็จะประมาณ8นิ้ว สาย วัดทบนะคะ ประมาณ12นิ้วค่ะนี่ค่ะ วัดทบ12นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น24นิ้วนะคะ ก็จะมี กระเป๋าด้านหน้าเล็กๆแบบนี้เอาไว้ใส่ของได้นะคะ แล้วก็แต่งกระดุมไม้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีซิปนี่นะคะ มีซิป แบบนี้ให้ แล้วด้านในก็จะมีกระเป๋าเล็กๆ2ฝั่งแบบนี้ค่ะ สามารถใส่ของได้ใส่โทรศัพท์ได้นะคะอันนี้นกบอกเลยว่า นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยกชมพูบนพื้นสีกรมนะคะ สีกรมสีน้ำเงินสีกรมเข้มๆแบบนี้ แล้วพู่ก็จะเป็น2เฉดสีแบบนี้นะคะ อันนี้นี่เลยค่ะ ขนาดรู้แล้วอันนี้ก็จะเป็น ใบละ790 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้สีแรกนะคะ นกให้ดูสีที่2 วันนี้มีมาให้ชมหลายใบค่ะ เป็นงานทอมือนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะ สีให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นลายดอกผักแว่นนะคะ จะพื้นจะเป็นสีแดง โทนแดง แล้วก็พู่ก็สองเฉดสีเห็นไหมคะ ลักษณะเหมือนกันนะคะ ขนาดเท่ากันค่ะ สนใจใบไหนทักได้ อันนี้เป็นดอกดาวกระจายสีครีมค่ะ บนพื้นโทนน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีตรงนี้ ปากย่ามโผล่มาเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็ พู่ สองเฉดสีละมุนละมุนแบบนี้ค่ะ จะสามารถสะพายฝั่งนี้ก็ได้หรือสะพายฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่เราค่ะ อันนี้ค่ะผืนหนึ่ง อ่ะต่อไปใบต่อไปค่ะนี่ค่ะ อันนี้หน้า เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็พู่ก็สองเฉดสีเป็นสีครีมกับสีโทน น้ำตาลอ่อนนะคะ โดดเด่นด้วยสีแดงนะคะ อันนี้ผืนหนึ่งอันนี้ใบหนึ่งอันนี้คือสีเดียวกันทั้งผืนนะคะ ทั้งใบ พู่ ลายให้ดูใกล้ๆสีก็จะเป็นสีออกสีนี้เลยค่ะสวยมากอันนี้สีคลาสสิกค่ะ ใบนี้ ก็จะเป็น ดอกผักแว่นนะคะอันนี้จะเป็นพื้นสีแดงอันนี้จะเป็นพื้นสี กลมนะคะน้ำเงินกลมค่ะนี่ค่ะก็สร้างความกิ๊บเก๋ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นงานหมักโคลนงานหมักโคลนลักษณะคือเขานุ่มอยู่แล้ว ลักษณะนุ่มแล้วก็เนื้อของฝ้ายที่นำมาทอจะแพงกว่างานที่นกให้เมื่อกี้นะคะก็คืออันนี้ตัวย่ามตัวย่ามอันนี้จะมีราคาถูกกว่าอันนี้ใบเล็กแต่ราคาก็ จะเทียบเท่ากับใบใหญ่อันนั้นเลยอันนั้น850 บาทถ้าเป็นงานฝ้ายถ้าเป็นงานใหม่950 บาทแต่อันนี้790 บาทค่ะพร้อมส่งนะคะอันนี้เป็นสีชมพูค่ะ นี่ค่ะชมพูนกให้ดูใกล้ๆก็จะเป็นนี่ค่ะประมาณนี้แล้วก็พู่ สำหรับคนที่ชอบนะคะชอบใบเล็กๆก็สามารถทักได้ที่ เพจนะคะเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยหรือว่าแอดไลน์สอบถามนกได้นะคะยินดีค่ะอันนี้งานสวยๆคือ ก็ลองมาให้ชมกันเผื่อใครที่แบบว่ามีคนสนใจย่ามจกเยอะบางคนก็อยากได้ใบเล็กๆนกก็เลยทำ แบบนี้มาให้ชมกันค่ะใครชอบก็ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะส่วนใครที่สนใจก็แอดไลน์หรือทักเพจได้นะคะถ้าไงสวัสดีค่ะ